ผู้ใดหาคนเลยเขาสิว่าเด้
ครับกราบสวัสดี เอฟ ซี อ่าพี่น้องปองไปท่านผู้ชมทางบ้านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านเฮา เก้าสิบสี่ บ้านเฮาพาโชค อ่ะมื้อนี้โอกาสดีพี่น้องเด้ออ่ะเข้ามากดไลค์กดแชร์จะลืมคนละไลค์คนละแชร์อ่าจะลืมกดติดตามกันครับ
เพื่อเป็นกำลังใจ
อ่ามื้อนี้เขามาทางช่างเล็ก คนคิดเลข
กำลังเฮ็ดรถอยู่แล้วมัน
อ่าอันนี้ อ่าพี่น้องกระเบื้องผลงานของช่างเล็กไปนํแล้วก็รู้สึกว่าสิเป็นตัวเลขที่เข้าที่ผ่านกันมาตลอดนะครับอ่ามางวดนี้เที่ยวนี้ ก็เลยได้ทายทำให้พี่น้องเฮาเผยแพร่ อ่า ตัวเลขเขาเรียกว่าตัวตัวเลขแนวทาง
เป็นแนวทางเป็นแนวทาง
อ่าเป็นแนวทางให้พี่น้องเฮา
แนวทางในการซื้อ
อ่าได้แนมบ้านเฮาเรียกว่าตัวแนมพี่น้องเนาะตัวแนม
ครับ แต่ว่ามา
อ่ะ
มาสาปานนี้จักสิซื้อใส่ละลอตเตอรี่
กะกะเบิ่งกันซะก่อน
ให้พี่น้องเบิ่งว่า
<laughs> อา
ปก่
สิซื้อ
เบิ่ง
ติมัน
ได้บ่ได้
เลขออกเลขออกมาแล้วมันก็สองมือ
ครับ
เป็นแนวทาง
มือที่สามมาก็ได้เป็นตัวเลขเลย
อ่าแม่นแม่นแม่น
เป็นแนวทางให้พี่น้องได้เรียกซื้อหาเบิ่งลอตเตอรี่น้ำมันน้ำเมืองเฮา
ครับเป็นแนวทางก่อน ครับ อ่าจะได้เขามาแล้วครับ สวัสดีครับช่างเล็กครับ สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีคร
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับ
ับ
ผม
ผมเอาพบพ้อกัน
เอา
กับสำหรับตัวเลข
อืม
อ่า
อืมเอา
ของทางช่างเล็กครับเนาะเอาเบิ่งกันไปนํ
เออ ครับผม
ฟังเสียงช่างเล็กไปนํครับ
ครับผมนี่คือนี่แหละคือตัวที่เฮ็ดออกมาเลขกันนะที่คำนวณออกมา
อืม ครับ
มันกับเขา คือว่าเขา
ครับ
มันจะมีบนมีล่าง
อืมครับผม
เลขมันจะมีบนมีล่างแต่ว่าส่วนมากเลขตัวนี้มันจะเขามาล่าง
อืม ครับ
ล่างมาตลอดจับคู่มาตลอดให้ได้ฮอดเลขดับ
อืม
ล่างดับตัวใดเขาก็บอกได้คือกัน
อ๋อครับผม
ดับนี่คือบ่มาเลย
อืม
คือบ่มาเลยเนี่ยจังเสียนบ่นี่
อืม
งวดนี้มันออกสามศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ดนี่นะสี่ดับล่างนี่บ่มีเห็นบ่
ครับ อ่าครับ
นี่หกศูนย์สามสามเก้าเดี๋ยวเห็นบ่นี่หกดับล่างนี่มันก็สามเก้าหกบ่มีเลยสินะ
อืม ครับผม
มันสิมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลขดับสิสิมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆถือมาเรื่อยๆเอามาเรื่อยจะมาฮอดล่าสุดงวดนี้เอาเลขดับไปก่อน
อืม อ่าอ่าพี่น้องคือสถิติของทางอ่าช่างเล็ก
ครับ
คนคิดเลขเฮานี่คือสถิติเพิ่นเข้ามาตลอดเด้อพี่น้องเด้อ อ่าเป็น
มันเขามาหลายแล้วเด้แต่อย่าไล่ให้อย่าไล่ย้อนคืนมันก็ไกล
อ่า ก็คือบ่บ่บ่ให้ไล่ดอกครับคันไล่ไปมันสิ
เออ
บ่ต้องไล่ครับบ่
หลายเนาะ
ครับแต่ว่า
ต้องไล่
อ่า
เลขดับนี่ดับอีหลี
อืม
งวดเมื่อกี้ดับหก
เบิ่งเบิ่งงวดนี้
เขาเจ้าเรียนหกแปดแปดหกผมบอกว่า
อืมมันบ่มีติ
บ่มีแต่ว่าซื้อแต่ว่าหัน
อืม
บ่หยังมาการันตีดอกมีแต่ว่าบ่มีซื้อผมบ่มักผมก็เลยบ่ซื้อว่าจังซี่
เออ
มันก็บ่มีเพิ่นซื้อหกแปดแปดหกกันเนาะ
<laughs> มันก็บ่มีอีหลีติ
บ่มีงวดนี้ดับหกตัวเก่า
อืมงวดนี้เป็นเลขดับหกเนาะ
ครับ
อ่า
เลขดับ
ดับหก
ดับหกล่าง
ล่างพร้อม
ล่างพร้อมดับ
ล่างบ่มี
ครับ
อืม
หกติด
ครับ เลขบัดนี้เลขมันสิเข้ามามันสิบ่บ่โดดไปนอกเหนือตัวนี้เนาะ สมมติว่าเราได้หลักแปดมาจังซี่ล่างเนี่ย มันสิมาแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้า ถ้าเก้ามากเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้า
อืม
มันสิบ่เปลี่ยนแปดเก้าแปดศูนย์หรือแปดหนึ่งสิบ่เข้า
คือในหันบ่บ่บ่เข้ากัน
สิบ่มาหากันเลย
คือเป็นตัวติดซื่อๆเอาตัวเด่นใส่
แม่นครับมันสิบ่มาหากันเลยเด้ แม่นมักตัวใดเอามาใส่กับตัวนี้
อื มครับครับ
นะ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดตัว
ครับสมมุติว่ามักแปดนี่เอาแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าจังซี้
อืม อืมครับครับครับ
แต่ว่าผมมาคิดมึงจังหนึ่งนี่เลขส่วนมากนี่เลขคู่กับเลขคี่นี่ คู่มันจะโดดไปหาขี่ได้หลัง
อื
มันสิบ่คู่กับคู่
ม ครับ
ตัดลงได้อีกถ้ามาแปดเจ้า
คู่กับครู
อืม
ก็ซื้อแค่แปดสามกับแปดห้า
ครูกับครูสิบ่มานำกัน
แมน
ส่วนมากสิโดดหาขี้กับครู
แมนถ้าเจ้าซื้อมักแปดเนี่ยเจ้าจะซื้อแปดสองแปดสี่เจ้าก็ลองไปสิบบาท
อืม
นี่เสีย
อ๋ออันนี้อันนี้เป็นตัวเป็นตัวติดบ่ครับมีซ้ำนี่แม่นบ่
นี่สำนี่ถ้าซื้อเก้าครับถ้าซื้อเก้าเนี่ยเก้ามันก็เป็นเก้ามันเป็นเลขขี้
ตัวล่างนี่อืม
เอาใส่เลขคู่เก้าสองเก้าสี่
อ๋อหาคู่ใส่
ค้าคู่ใส่คู่ก็มีแค่สองตัวเนี่ย
อืมมีสองกับสี่
แปดมันกับขี้ก็มีแค่สองตัวเนี่ย
อื
มันเสียหน้าอันนี้คือสูตรอันนี้
ม โอ้ของข้างสั่งเล็กตัวนี้เนาะ
อันนี้คือทางทางนี้เอาบอกเลขดับไปแล้วเนาะ
เอาดับแล้วล่างเนี่ยอ่ะครับบาดนี้บอกซุมมันบ่ดับบาดนี้
รับล่าง บานนี้ผมจะให้มึงตัวนี้
อ่าครับ
จูงเขามาลูกแต่มันเมื่อจูงมาเอา
อืม
อันเล่มเก่ากับบ้องถือว่ามึงดอก
อ่าครับ
ตัวนี้งวดสองสามห้านี่
อืม
สองสามห้าอันมา
ครับ
แปดสามสังเกตมึงมันออกตัวตรง
อืม
มันออกสามห้า บนเลขเลขจะมีอยู่เก้าตัว
ครับผม
อ่าสามห้าบน พอสูตรเทสแล้วมาพอมางวดต่อจากสองสามห้ามันออกศูนย์แปดหก ศูนย์หกแปดเลขล่างสามหก เลขสามหกมันโดดลงมาที่มัน
อืม
มันโดดลงมาล่าง พ่อศูนย์แปดหกแล้วศูนย์หกแปดแล้วมันหนึ่งเก้าห้ากับเก้าสองหนึ่งห้าเก้าเก้าสอง หนึ่งเก้าหนึ่งห้าเก้าเก้าสอง จากล่างมาบนหาเก้าตรงตรง
อืม
น่าสนปะ
อ่า
พ่อพ่อหาเก้าแล้วแล้วต่อมามันออกสามศูนย์แปดกับสามศูนย์
อืม
สามศูนย์มันโดดลงมาล่าง
ครับ
เห็นปะ
ครับผมครับ
พ่อพ่อสามศูนย์ลงมาล่างแล้วบัดนี้งวดต่อมาออกห้าเก้าเจ็ดกับห้าเจ็ดเห็นปะ ห้าเก้าเจ็ดกับเก้าเจ็ด พอได้เก้าเจ็ดปุ๊บ มันลงมาขึ้นมาบน มันจะเป็นบนล่างบนล่างบนล่าง
อืม
งวดนี้มาเป็นตัวกัน มาเขาตัวกันซะ
อืม
งวดนี้ได้ตัวนี้ครับ
อ่าเบิ่งงวดนี้พี่น้องบาดนี้
งวดนี้ได้ตัวนี้ครับ
อ่างวดนี้เนาะ
งวดนี้
อื
งวดนี้มันจะได้แปดห้าเก้าห้าศูนย์ห้า
ม ครับ
แปดหกเก้าหกศูนย์หก แปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดตัวกันนี่คือสิบห้าสิบหกสิบเจ็ด กันนี่ขึ้นหน่อย ถ้าซื้อลอตเตอรี่ถ้าซื้อถ้าซื้อสามใบก็ซื้อใบหนึ่ง
อืม เคยซื้อสามใบก็ซื้อสามใบนะ
ซื้อใบหนึ่งอ่าตัวกันก็ซื้อใบหนึ่ง ถ้าเป็นซุ้มนี่นี่ก็ซื้อสองใบซะอย่างละสองสองสองถ้าคนมีเงิน
อันซื้อเป็นใบเป็นใบนี่ซื้อลอตเตอรี่เด้อพี่น้องเด้อจะไปกินแนวอื่นแนวไก่เด้อ
<laughs>
ซื้อคนละใบสองใบไว้ครับ
เอาลองมาเมืองมันสิเป็นหมู่มันสิเป็นจ้างวดนี่ท่านนะมันออกแต่ว่าตามที่คำนวณมาแล้ว มันก็ถือทุกงวด บานนี้เสียผมชี้ชัด เพื่อเป็นการบ่เสียเวลา
ครับผม
ถ้าจะชี้ชัด อ่ะมึง มึงกันเด้อ มันมาบนมาล่าง บนล่างบนล่างงวดนี้มันจะเป็นหยัง
ก็สิเป็นบนตัวบัด
เป็นบนครับ เลขแค่เก้าตัวบนบวกกลับซื้อรถครับ
อ๋อ
นี่ดิ
อันนี้อันนี้เป็นเลขบน
ครับผมว่ามันว่าขายรถขายลากขายบ้านขายเมืองซื้อดิ
อืม
ซื้อลอตเตอรี่ อ่าซื้อลอตเตอรี่ไว้ปัญหาถึงรางวัลที่หนึ่ง
หามันได้รางวัลที่หนึ่งรางวัลในเมืองเขา
แมนครับหามันถึงรางวัลที่หนึ่ง
ตัวอันนี้เป็นบนแม่นบ่
ก็ถือว่า
บนครับมัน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 มาทางบนเหรอเด้
อืม
บนแล้วมาล่างบนแล้วมาล่างบนแล้วมาล่างพอล่างแล้วก็ต้องขึ้นบนนะครับ ถ้าถ้ามาตามแนวทางเขาเด้
คือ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 ตัวอ่าเบิ่งเลขลางก่อนนี่เนาะดับดับหกลาง
หกล่าง
หกลางบัดนี้ตัวเฮาสิเอามาใส่นี่ เฮามีตัวติดให้บ่ ตัวสิมามาได้บ่มาเป็นชุดมาบ่
ก็คิดว่าสิมาลาง
คือว่าสิมาลางบ่
ถ้ามั่นใจคือให้บนงวดนี้
อืมลางนี่
ถ้างวดล่างงวดหน้ามาเนี่ยล่างได้แท้
โอ้คือคือเดี๋ยวนี้
ถ้ามันเอาเข่าบนปุ๊บงวดล่างเนี่ยงวดหน้ามามาตะวันโมเลยมาเอาไปซื้อลอตเตอรี่
มาแน่นอน อืมเอาเอา
ครับผมครับผม
ว่าซั่นเฮาก็เอาจั่งซี้เนาะ
ครับ
คือช่างช่างเล็กว่า
ถ้าจะให้
นายช่างเล็ก
เอ่อคือล่างนี่หกบ่มีเด้อพี่น้องเด้อเป็นตัวดับ
แม่นครับ
อ่าตัวอื่นสิซื้อใส่ตัวใดก็ซื้อได้แต่ว่าคันมีติดหกพี่น้อง
นี่ครับ ครับ
จะเอามาเสื้อจะเอามาใส่มาซื้ออ่าตัวนี้ช่วงนี้อ่าช่างเรียกว่าเอาบนไปก่อน
ครับผม
บนมีอยู่ อ่าหกเจ็ดแปดเก้า
เก้าตัวบ่ต้องกลับครับบ่ต้องกลับ
เก้าสุดเก้าสุดบ่ให้กลับพร้อม
บ่ให้
บ่ต้องกลับ
เอามีตัวใดแล้วสิเขียนให้พี่น้องเด้อ
กลับเลยพี่น้อง
ครับผม เอามึงครับมึงเขียนเอา
อ่าบนมีแปดห้า
บนมีแปดห้า เก้าห้า ศูนย์ห้า แปดหก เก้าหก ศูนย์หก แปดเจ็ด
อ่า แปดเจ็ด
ครับแปดเจ็ด เก้าเจ็ด ศูนย์เจ็ด ครับนี่ครับ
อ๋อ คือ เลข ขันมีศูนย์พี่น้องเด้อห้าหกเจ็ด อ่าเป็นห้าหกเจ็ดเดี๋ยวจะเอาให้เบิ่งพี่น้องเด้อ
อืม อืม มาในตัวกันเขาเสียไว้บ่ ตัวกันมีสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดนี่ครับ
เป็นกันไว้
แค่กันซื้อ
อ่ากัน
แค่กันซื้อแต่ซื้อลอตเตอรี่เคยซื้อสามใบก็ซื้อใบหนึ่ง
อ่าสิบห้า สิบหก
แมน
สิบเจ็ด
แมน ครับ
อ่าตัวกันเด้อพี่น้องเด้อ
วัน
ห้ามพลาด
วันนี้เขามาเมืองเลขชน ชนนี่มันสิชนสองกับศูนย์ งวดเมื่อกี้มันชนสามกับหามันมาหา ถ้าชนสองกับศูนย์นี่ที่ติดศูนย์ของเขาก็มีแค่ศูนย์หาศูนย์หกศูนย์เจ็ด
อืม
ที่ศูนย์ มีสำนัน
ครับเอาเอานี่เบิ่งชัดๆกันบัดนี้
ครับ วันนี้ ไอตัวนี้ มันมักจะมาล่าง ไอตัวนี้ ยังหาเจ็ดมันก็มาตรงๆล่างนี่ ยังศูนย์เจ็ดมันก็มาตรงๆล่างนี่แต่มันเลขสิบสองตัว
อืม อ่า
ถ้างวดหน้าถ้ามันถ้าถ้างวดนี้ ถ้ามันเขาของเฮาเนาะบนงวดหน้าล่างนี่ เฮ็ดชนกันตัวใดก็ไปซื้อตัวนั้น ถ้ามันออกล่างหนึ่งมีนาก็ออกศูนย์เจ็ด
อืม
ครับผมครับผม
มานี่ล่างครับล่างสิบสองตัวตรงคือกัน
อืมเดี๋ยวนี้คือกันแต่มันเป็นสิบสองคูณบ่
ครับครับแต่ว่าตัดคือตัดหกออกเด้อแต่ผมจะบอกไปเมื่อ
อืม
ตัดคือตัดหลักหกออกเพราะหกมันดับ
อ่ะ เดี๋ยว ให้ผมสิอธิบายเลขบนให้ เอฟ ซี ก่อน อ่ะพี่น้องนี่เด้อของทางของช่างเล็กคนคิดเลข อันนี้เป็นว่าง่ายๆว่าอ่า เป็นคลิปใหม่ของทางช่องเฮาที่ได้มาพ้อเพิ่นก็ถือว่าเป็นอย่างบุญอยู่พี่น้องเด้อ อ่าก็คือล่างนี่เพิ่นบอกว่ามันดับหก เลขหกอยู่ในล่างมันบ่มี พี่น้องอย่าไปใส่เด้อ อ่าคันไปใส่นี่ปัญหามีทันที <laughs> เพิ่นว่ามันบ่ออก
อย่าว่าปัญหามันมีเรื่องถ้าเพิ่นมักเพิ่นก็ให้เพิ่นซื้อตัว
อืม
เออเพิ่นเพิ่นมักให้เพิ่นซื้อเพิ่นจะว่าว่าอย่าเป็นนั้นนั่นซี่
โอ้ จะมาหาหามกันเถอะนะสิมามักเถอะเนาะหกนี่ติ
เออมาหากันท่าน แม่นล่ะ
<laughs> อืมเอาเอาบ่ว่ากันเนาะเอาเอาแต่พี่แต่น้องเนาะ
เขาจะถามว่า
เอาแต่ทาง เอฟ ซี เฮา
เราอยู่ไสสิซื้อเกลือไปฝากเขาเด้อนะ
คือคือคือเฮาเสนอไปซื่อพี่น้องเนาะเฮาเสนอไป บัดนี้สำหรับเลขบนนี่เพิ่นว่าบ่ให้กลับเด้อ อ่าคันมักตัวใดคันมันไปต่ำตัวใดของพี่น้องของ เอฟ ซี เฮาก็ ให้พิจารณาเบิ่งก็มีแปดห้า เก้าห้า ศูนย์ห้า อ่าแปดหก เก้าหก ศูนย์หก แปดเจ็ด เก้าเจ็ด ศูนย์เจ็ดก็เว้าง่ายๆพี่น้องห้าหกเจ็ดเลขห้าหกเจ็ด
อืม
สามตัวนี้
อืม
อ่าสามารถเอา อ่าไปใส่ อ่า ห้าหกเจ็ดนี่เอาไปใส่แปด ใส่เก้าใส่ศูนย์ อ่าถ้าใส่แปดก็เป็นแปดห้าแปดหกแปดเจ็ดใส่เก้าก็เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดอ่าก็ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ด พี่น้องคิดง่ายๆเด้ออ่าคิดกันง่ายๆแบบนี้บ่ให้สับสนกัน
ครับ
สำหรับไอ้ทางอ่าตัวเลขแนวทางของอ่าทางช่างเล็กเฮา
แต่ว่าที่แนะนำอีกตรงหนึ่งคือเลขมันชนที่ศูนย์ กับสองแต่ว่าสองเฮาบ่มีเฮามีแต่ศูนย์
อืม อืม
ง่ายก็คือศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์เจ็ดแต่คนสิซื้อบ่ทำเป็นเลขตัวเก่า
บ่เก่าก็ออกได้
นั่นแหละครับ
อ่า
เพราะว่าเลขชนนี่ชนแล้วมาเนี่ยมันมาตั้งแต่ท้ายปีตั้งแต่พุ่นละ
อ่า
มาเรื่อยๆยาวเรื่อยๆจนมาฮอดเดือนนี้แหละเลขที่ชนกันนี่
อืมจั่งซี้แหล้วล่ะ
ครับนั่นนี่คือแนวทางอีกหม่องนึง
อืม อ่า
อ่านี่คือเลขล่างสิเอาไว้บ่ เฮ็ดจั่งใด
คันเลขล่างมั่นใจบ่คันมั่นใจก็เอา เนาะเลขแนวทางเฮา
แม่นครับ
เออ เอาเบิ่งเบิ่งเลขล่างมันพี่น้องเบิ่งอ่าเพราะว่า
เลขล่างดับหกตัดหกออก
อ่าเอา
แต่ว่าไปตัดเอา
ไปตัดเอา
ครับ
โอ้นอกนั้นคือ
แต่มันมีมา เลขล่างมันมันติดดับแต่หางมีมา
อืม
เข้าใจบ่คือคือเข้าใจบ่ครับ
มันมีแต่มันติดดับ
อ่ามันมันมีมันมันมีมันมามีมาในสูตร
มันเป็นเลขดับ
แต่ว่ามันมันมาติดดับหั้นนะ
อืม อ่า
มาติดดับ มันมีมาในสูตรของมันแต่หามันมันมาแล้วมันมาติดดับ
อืม
มาแล้วมันมาตรงกับตัวดับ
อืม
แต่ในสูตรมันมีมีหก
อืม
นะครับมีหกแต่ว่าเลขผมเฮ็ดออกมานี่ผมสังเกตมึงเด้ เลขจะเป็นตัวเดียวหลักเดียวบนล่างไหม
อืม
ผมก็เฮ็ดได้สิมาตลอดเลยตั้งตั้งแต่เดือนปีกาท่านว่าท่านว่ามกรามาเนี่ย
อืม
ครับ
มันสิเป็นเลขติดหลักเดียวไหม ถ้าบนออกล่างหนึ่งล่างก็ออกล่างหนึ่งหลวดสินะ
อืม
ออกหลักเดียวกันหลวดคือจังหวะเมื่อกี้นี่เอา มันออกศูนย์มันศูนย์กับศูนย์บนศูนย์ล่างงวดก้อนนี่มันหลักเจ็ดมันก็เจ็ดบนเจ็ดล่าง
ครับ
ครับผม
เลขล่างผมก็มีตัวนี้
เดี๋ยวเอาตัวที่
เราให้พี่น้องเข้าไปไปไปพิจารณาไปตัดออก
ไปพิจารณาเนาะเป็นเอ่อ อ๋อมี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 ตัวใดเนี่ยเอ่อนายช่าง
เลขล่างเข้า มี มี สิบห้า สิบหกสิบเจ็ด แล้วก็ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ด เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ด หกห้าหกหกหกเจ็ด จะเป็นเลขสิบสองตัวบ่กลับคือกัน หกหกครับหกเจ็ด อ่าเลขมันจะมาลักษณะนี้เลขมันจะออกมามันสิมาเป็นในในลักษณะนี้นะครับ
อืม ก็เป็นตัวแนมดีเด้
เป็นตัวแนมดีปะ
เป็นตัวแนมที่ดี
ว่าผมมาแต่ว่าดับที่หก
เพราะว่าก็ใครใครก่อนเราบ่มีตัวแนมอยู่เด้ <laughs> เออมันมันมันก็เราก็บอกว่าดับหกอืม
ครับดับที่หกเหลือหน่อยลงครับดับหก อ่าดับหกเราตัดหกมันสิมันสิเหลือหน่อยลง
อืม
เหลือน้อยลงน้อยลง
ดับหก
ครับชัดเจนปะ
เหลือบ่กี่ตัว
มันก็เหลือบ่หลายตัวพี่น้องกันดับหกมันก็จะห้าห้าเจ็ดห้า
ครับ ใน ในใน
เจ็ดเจ็ดห้าเจ็ด
เดี๋ยวอีกอีกอีกแน่อีกแน่แนวหนึ่ง
เท่านี้เลยนี่
เลขเลขเบิ้ล
อ๋อ
ถ้ามันออกมันออกซะตัดถิ่มรวด
ตัวนี้บ่มีแม่นบ่
โตเบิ้ลอ่า
โอ้ยบ่มีครับเบิ้ล
คันบ่มีมันก็ยังเลขสองตัว <laughs>
มันก็ซะสำคัญแหล้วครับ เป็นแนวทางที่ดีว่าซั่นนะผมว่า
ดีแล้วเนาะ
อ่า
เนี่ยพี่น้องเอ้าพี่น้องเบิ่งเด้อนี่ขีดเส้นแดงๆไว้นี่ล่ะยังตัวนี้
นั่นแหละ ถ้าตัดนี่ก็ตัดหกออกเนี่ย
อืม เออตัดออกหมดแล้วหก
ตัดหกออกเนี่ยเห็นบ่ครับ
อืมอืม
อ่ามันก็ตัดตัดเบิ้ลอีกบัดนี้
อืม ตัดเบิ้ล
ตัดเบิ้ลอีกบัดนี้ก็เหลือซะซ้ำนี่ละ
อ่า
นี่ล่ะ สิบห้าสิบเจ็ด
บ่มีเบิ้ลเนาะ
ห้าเจ็ด ครับแล้วก็เจ็ดห้านี่ล่ะ หรือมันสิออกไปหาเจ็ดตัวเก่าซะ
อ่า
<laughs> ว่าบ่ได้
บ่มีเบิ้ล
ว่าบ่ได้เดี๋ยวนะ
ฟังกันเด้อพี่น้องเด้อ
ทำไมพ่อเนี่ย มามามาสีน้ำก่อนเนี่ย
คือเว้าง่ายๆว่าเลข เลขคู่เลขเบิ้ลนี่เลขคู่นี่พี่น้องบ่มีเด้อ ก็คือคันบ่มีปั๊บก็หกหกเจ็ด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 เท่านั้นแหล้วออกอีกตัวหนึ่ง
มันเป็นเลขตัวเก่า นี่คือเลขชน
อืม
นี่คือเลขชนเห็นไหมครับ ชนมาตั้งแต่วันที่สิบหกเดือน สิบสองปีหกสี่แต่ว่ามันก็เนื้อตะพุ่นละมาแต่ว่าผมมาเขียนเริ่มต้นแต่พี่ก็ซื้อ
อืม
ที่มันชนมามันก็มันก็จับมาตรงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ตัวเลขชนนี่มันมันกำกับอะไรว่าจะเป็นลบบนหรือล่างนะเพียงแต่ว่าเฮาว่าเลขเฮามันชนเพราะสมมุติว่างวดนี้มันชนศูนย์เนาะครับเนาะล่างเฮาบ่มีศูนย์
อืม
มันมีแต่บน
ครับ
สองเฮาบ่มีล่างเฮาก็มี บนเฮาก็มีสอง
อืม
แต่เฮามีแต่ศูนย์ จังซี่นะครับก็เป็นตัวเป็นตัวให้เฮาคิดให้เฮาให้เฮาให้เฮาได้ พิจารณาเบิ่ง
อ๋อครับผมครับ
แต่ว่าของซุมนี้มันเป็นอิหยังที่แบบแล้วแต่คนมัก
อ่าเป็นแนวทางพี่น้องเนาะจะคิดอีหยังมากแต่ว่าครับ
นี่ที่เสียงมาก
มักกะจัดขัดกะผ่านบ่ว่ากัน อ่าชอบก็จัดขัดก็ผ่านไปเนาะก็บ่ได้ว่าบังคับกันเด้
เพราะว่าที่ที่ ครับ
อ่าก็คือตัวนี้เป็นตัวเลขแนวทาง
ครับ
อ่าเรียกว่าพี่น้องได้จากไสมาโอ้ไปเลขตัวนี้ไปชนกันกับเลขของสร้างเลขตัวนี่ก็ใส่โลดจัดเลย
อืม
<laughs> บ่ต้องรีรอ
เพราะว่า
ทางช่องก็สิเฮ็ดอยู่ <laughs> ก็สิหากันนั่นล่ะ
ครับ
<laughs> ผมหาไว้แล้วเด้อผม
อืมจังซั่นแหละ
ผมหาไว้แล้วผมหาไป
อืม นั่นล่ะ
หาแปด
อืม
กับศูนย์หา
เอานี่เด้อลืมขีดตัวนี้แหม
ก็
ลางไหมที่ทั้งเทิงพี่แหมยังบ่ขีดให้เพิ่น นี่เด้ตัวหนึง
อืม
เฮ้ยพี่น้อง
นี่เด้
มามักแท้เนาะหั่นนี่เนาะ
สิบเจ็ด
เออนี่เด้นี่เด้นี่
<laughs> งามอยู่เด้
เหลือสิบเจ็ดห้าเจ็ด
เหลือเลขอยู่สี่หางพี่น้อง
สิบห้า
เออเหลือเลขอยู่สี่หาง ล่างนี่เขียนไว้หลายอยู่แต่ว่า มันมีหกมันดับเลขดับหก อ่าถ้ามันดับคือเพิ่นอีหลีเฮาก็จะไปซื้อ เออเฮาซื้ออยู่คันมักอยู่ก็หยอดเอา
แต่ผู้มัก อืมใช่มัก
เออจะซื้อหลายใบหลาย
อืม
เอาทีละใบ <laughs> ก็มีสิบห้า สิบเจ็ด ห้าห้า เจ็ดห้ามีเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับเลขล่างของอ่าทางช่างเล็กเพิ่น
อ่า
อ่า เลขบน เลขบนนี่ หก เจ็ด แปด เก้า เก้าชุด เก้าชุดนี่พี่น้องกับพิจารณาเอาว่ามักตัวใด อ่ามักตัวใดมันบ่มีบ่แม่นดับหกนี่ดับหกล่างเด้ออันนี้บ่มีดับเลขเพิ่นนี่ อ่าถ้ามักชุด เอาหาใส่ เอ่อเรียกว่าชุด อ่าชุด ชุดห้าชุดหกชุดเจ็ด ห้าหกเจ็ดเลขติดนี่ อ่าครับพี่น้องได้แล้วก็เพิ่นมีแปดของสังเลขนี่มีแปดครับพี่น้องว่าโอ้ยข่อยมีเก้าเก้าไสเก้าห้าเพิ่นก็มีนี่ถ้ามีศูนย์ก็มีศูนย์ห้าพี่น้องมีคือกันเด้ออ่าคือ ชุดห้านี่เลขห้าเลขหกเลขเจ็ดพี่น้องเข้าใจเนาะถ้าเป็นหกก็คือแปดหกเก้าหกศูนย์หก อ่าเพิ่นสิไล่ขึ้นไปจังซั่นถ้าเป็นเจ็ดก็คือแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ด อ่าแปดเก้าศูนย์ อ่าแปดเก้าศูนย์เอามาใส่ห้าหกเจ็ด เท่านี้เด้ของช่างเล็กแต่ว่ากันไว้ตัวล่างนี่คือกันไว้สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดมันไปได้ตัวบนพร้อมเด้อพี่น้องนี่เด้อเรียกกันเด้อโอ้ไปได้ตัวล่างพร้อมเด้อนี่มันมีตัวล่างพร้อมด้วยเนี่ย
อ่า
อ่าบนล่างได้ด้วยอ่าเลขท้ายสองตัว
มันอาจ มันอาจสิโดดลงไปทั้งใต้
ดวกระโดดได้แล้วกันนี่แล้วมันมีได้เพิ่นให้ทั้งไตแล้วเด้สิบห้ากับสิบเจ็ดนี่
ครับหกทิม
เออ
สิบหก
อันนี้บ่มีแต่ว่าบนมันมี
เออเหลือสิบห้า
หกหกหกไว้
กับสิบเจ็ด
<laughs>
ดับเด้หกบนบ่ดับ
หกบนว่าดับเด้
บ่หมายถึงว่ามัน
มัน
อ่
ขันโดด
ลงไตลง
า
ลงล่าง
ไต
มันมันมันดับข้างล่างซื่อ
เออก็ลงไตนี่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 เห็น
อ่ามันดับข้างล่าง
ๆครับแต่ว่าเลขดับนี่
บ่นี่ เออ
เลขดับนี่เชื่อถือได้ดับตลอด
อื
ครับผม
บ่เคยว่าดับแล้วมาดับคือดับเลย
ม คือดับคือดับ
แต่ว่ากองสลากเพิ่นว่าอยู่ว่าเลขกองสลากบ่มีเลขดับเพิ่นใส่หมดเพิ่นว่า
อืม
แต่ว่าเฮามาเบิ่งแล้วเฮามันบ่เข้าอันนี้เฮาก็เป็นเลขดับ
แม่นแล้วเนาะมันบ่เข้าเฮาแล้วเด้
บ่เข้าเด้
อ้าพี่น้องป้องไปอ่าเบิ่งไว้ทั้งของนี่สร้างเล็กก็เออเอาถ่ายคลิปก็ขอฝากให้พี่ให้น้องเฮา
ครับ ครับ
อ่า
ถ้าถ้าถ้ามีหมานงวดนี้งวดหน้าก็มาแต่ไวๆ
เอาเอาขอเบอร์โทรช่างเล็กนะ
ครับครับ อ่า
อ่า
บอกเบอร์โทรนะครับหาพี่น้องเพิ่นอยาก
เพราะ นะ
คือคือว่าง่ายๆว่าทางช่องนี้
โทรมาหา
ไผสิเฮ็ดหยังก็สร้างสิบ่รับ
เป็น สิบ่รับ
แต่เป็นสื่อกลางให้
ก็ สิเป็นสื่อกลางให้
คือ
หมาย
ครับขอ
เขา
ถึงว่า
ฝากเบอร์โทรเนี่ย
คือเขาวัดจังซี่เป็นจังซี่
บ่หมายถึงว่าเพิ่นสิโทรมาเอาเลขก่อนวันเฮาสิมา
บ่จังซี่แหมสมมุติสมมุติจังซี่แหม
ฮะเออหาเพิ่นยังมาได้เลขก่อน
สมมุติว่า โอ้เลขช่างเล็กเข้าเข้าเข้าตัวนี้แหมบ้าให้ค่าน้ำชากาแฟช่างเล็กกันนะจังซี่ทางช่องบ่รับบ่รับโอน
บ่รับก็สิบอกเบอร์โทรให้โทรมาทางหาสร้างเลขเลย
โทรมาเลยคันสิโอนให้กันใช้ก็แล้วแต่
อืม มันหาเพิ่น
เบอร์โทรของช่างเล็กโลดตรงๆมาเลย
ครับ
มันหาเพิ่นถูก
อืม
เพิ่นถูกนำเพิ่นมีน้ำจิตน้ำใจว่าซั่น
เพิ่นถูกนำ แม่น
ครับผม
คือทางช่องเฮาสิบ่รับคือช่องอื่นช่องอื่นนี่รับโอนเด้
อ่า บ่ทัน
ช่องอื่นนี่เขาสิรับเอามาแล้วแล้วก็
รับเอารับเอานี่นี่ให้เว้าซะทาง YouTube เนาะมันก็บ่ได้ว่าช่องใด
สิมีเกิดปัญหา ครับ
คือเฮาเว้าขึ้นว่าหนึ่ง
อันนี้หมู่
ความซื่อสัตย์นี่มันอยู่โดน
หมู่ผมนี่เสีย
อืมอืมแม่นแม่นแม่น
เอาเบอร์โทร
ความซื่อสัตย์มันอยู่ได้โดน
อาจารย์ไปรถ
อ่า
อ่าเคลียร์กันเลขบัญชีกับ
อ่าเอาเอา
เอาฝากฝากเบอร์โทรนะครับให้ช่างเล็ก
กับทางเซียนเพิ่นเลยเอาเอาฝากเบอร์โทร
จั่งใดก็โทรมา
เขียนเขียนไว้นี่เขียนยาวๆไว้นี่เอาเขียนเลยเขียนยาวๆไว้นี่อ่าเขียนลายยาวโลด
เออบอกน้ำรถ
เขียนได้ยากโลดบ่เขียนตัวนี้ก็ได้นี่
เออเขียนนี่ก็ได้
ตั้งมั่นใจ
อืมเบอร์โทรของของช่างเล็กก็คือเข้าไปทางสำนักคันเป็นของสำนักสงฆ์ก็ก็เว้าคือกันเรื่องนี้บ่อยากเฮ็ดบาป
แม่นเราบ่อยากเว้าดอกเรื่องนี้นะแล้วแต่เพิ่น
อืมคนบ่บ่ไปเว้าพื้นช่องใดเด้อพี่น้องนี่เด้อออกอากาศอยู่เดี๋ยวนี้บ่ได้เว้าพื้นช่องใดทั้งสิ้น
คือ คือเฮาเว้าด้วยความเป็นจริงก็คือบ่อยากรับ
เออ เฮาเว้า บ่อยากรับคันรับแล้วเห็นเงินมันบ่อยากให้ไผนะ
บ่อยากเว้าเรื่องเงินบ่อยากเว้าเรื่องเงินเฮาเว้าเรื่องเฮามักม่วนนี่
เงินเงินมันบ่เป็นพี่น้องไผ
เออมักม่วน อ่าของของช่องเด้อช่างเล็กท่านจะโทรปรึกษาตัวเลขแนวทางได้คือศูนย์
เฮาเว้า
เก้า สาม
ครับ
หนึ่ง สอง หก หนึ่ง เก้า แปด แปด อ่าหรือว่าคันพี่น้องเห็นบ่ชัดตัวนี้โทรเข้าทางช่องช่องก็สิบอกเบอร์เบอร์โทรคุยกันเองกับเจ้าของสูตรเพิ่นโลดเนาะ
เพราะว่า
แม่นครับ
ทางช่องเราคือเป็นสื่อกลางให้เท่านั้น
บ่ว่าสิโทรมาทางช่องบ้านเฮาเก้าสี่
อืม หรือว่าฟู่เฟือง
หรือสิ ฟูเฟืองน้ำโชคสิโทรเข้ามาเลยครับ
อ่าน้ำโชค
เพราะ
อ่า
ผู้ผมก็พร้อม
ว่า
ครับ
ที่สิเป็นแนวทางให้พี่ให้น้อง
ที่เฮ็ดมาน่ะมี
อืม
เลขออกมื้อนี้มื้ออื่นมา ก็เริ่มคำนวณได้ละ
อ่า
มือในสารบอกได้เลยนะทั้งบนทั้งล่าง
นั่นแหละ
ครับ
บานนี้เลขเขามันไปตรงกับเลขดังเขาเจ้าได้บาน
บัดนี้ เออสีมาแตะเนิ่นๆดอกบัดนี้ฮู้จักมองแล้ว
จักมองแล้วจักมองแล้ว
ตรงกับเลขดังเขาเจ้าเออ
เอ่อสีมาแตะเนิ่นๆบัดนี้หลังจากเลขออกเออนั่นล่ะผู้เพิ่นเอ่อติดต่อกันเพิ่นขี่รถเก๋งเข้ามาว่างั้นล่ะ
ตรงกับเลขดังเขาเจ้า
อ่าผู้โทรหาเพิ่นว่างั้น
ครับ โอ
โอ้ยนายยังอยู่ไกล
้ครับ
เออ
ได้ไหมแม่
ครับครับ
มาแม่มาพี่เด้
ค่ะ
อ
มามา
ครับก็นี่คือของอ่าช่างเล็กคนคิดเลข อ่ะพี่น้องก็เบิ่งตามที่แอดเว้าพี่น้องก็ต้องคือเข้าใจเนาะครับสำหรับตัวเลข ครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คนละไลค์คนละแชร์เด้อพี่น้องเด้อกดติดตามช่องน้อยๆ อ่าอย่างซี่ล่ะเนาะอ่ะจังไดก็ขอพี่น้อง อ่าได้รางวัลที่หนึ่งทุกผู้ทุกคนอ่าสำหรับ เอฟ ซี ทั้งช่องบ้านเฮาเก้าสี่ อ่าบ้านเฮาพาโชค หรือสิไปทางช่องน้องชายอ่ากำลังจะเริ่มอ้อเนาะเอ๊ะแนะขึ้นมาอ่าฟู่เฟืองน้ำโชค
เอาหน่อย
อ่าก็เห็นกันถ้าอยากติดตามเลขของช่างเล็กคนคิดเลข ให้ติดตามทั้งช่องบ้านเฮาเก้าสี่บ้านเฮาพาโชคแล้วก็อ่าฟูเฟืองนำโชค
นี่ออก มือนี่มืออื่นมืออื่นมาแล้ว
อ่าสำหรับพี่น้องเนาะอ่ะขอให้โชคดีสุผู้สุคนสำหรับคลิปนี้พอกันคลิปหน้าอ่าสวัสดีครับ